อยู่ในแดนบวกได้ทั้งวัน ลองทำแบบนี้ดูนะคะ คุณรู้ไหมว่าพลังของการสำนึกรู้คุณน่ะมันเป็นต้นขั้วของพลังงานดีๆทั้งปวงเลย ถ้าคุณอยู่ในสภาวะของการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งใจขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณน่ะ พลังงานดีๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ คุณจะอยู่ในแดนบวก คุณสำนึกรู้คุณที่มีงานทำคุณสำนึกรู้คุณในเพื่อนฝูงของคุณ คุณสำนึกรู้คุณในครอบครัวของคุณ สำนึกรู้คุณในพ่อแม่ที่ทำให้คุณมีชีวิตอยู่สำนึกรู้คุณในอาหารที่คุณกิน คุณมีความสุขที่มีสิ่งเหล่านี้อยู่ คุณซาบซึ้งใจ คุณขอบคุณ คุณจะพาตัวเองอยู่ในแดนบวกได้ทั้งวันเลย เพราะอะไร เพราะว่าพลังของการสำนึกรู้คุณเนี่ยมันเป็นต้นขั้ว มันเป็นบ่อหลอมพลังงานดีๆทั้งหมดให้เกิดขึ้นกับตัวคุณ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ